สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งที่เอ่อหลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนะคะ Realty Income ค่ะ หรือตัวย่อในตลาดคือ O เขาเป็นกองทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือว่า REIT นะคะ
ครับผม
ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือสโลแกนของเขาค่ะ The Monthly Dividend Company บริษัทที่จ่ายเงินปันผลเป็นรายเดือน อันนี้เป็นจุดขายที่เอ่อแข็งแรงมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ Realty Income Corporation เนี่ยเขาเป็น REIT ที่จดทะเบียนในตลาด เอ็น วาย เอส อี นะครับ ก่อตั้งมาเอ่อตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเก้า ถือว่านานมากแล้วครับ สำนักงานใหญ่อยู่ที่ซานดิเอโก แคลิฟอร์เนียครับ
อืม เก่าแก่พอสมควรเลยนะคะ แล้วพอพูดถึงเรื่องปันผลรายเดือนที่ทำได้ต่อเนื่องยาวนานขนาดนี้ค่ะ อะไรคือธุรกิจหลักจริง ๆ ของ Realty Income เหรอคะ เขาทำอะไรกันแน่
ครับ ธุรกิจหลักของเขาก็คือการเป็นเจ้าของแล้วก็บริหารจัดการพอร์ตอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่เลยครับ โดยเขาจะปล่อยเช่าให้กับธุรกิจต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่เป็นสัญญาเช่าระยะยาวที่เรียกว่า Triple Net Lease หรือ เอ็น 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 นะครับ
Triple Net Lease อืม อันนี้มันต่างจากสัญญาเช่าทั่วไปยังไงคะ
คือสัญญาแบบ เอ็น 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 เนี่ยนะครับ โดยหลักการแล้วผู้เช่าจะเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายหลักๆ ที่เกี่ยวกับตัวสินทรัพย์นั้นๆ ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าภาษีที่ดิน ค่าประกันภัย แล้วก็ค่าซ่อมบำรุงทั่วไปด้วยครับ
อ๋อ ค่ะ
มันทำให้ Realty Income เนี่ยเอ่อมีกระแสรายรับค่าเช่าที่ค่อนข้างจะสม่ำเสมอมากๆ แล้วก็คาดการณ์ได้ง่ายขึ้น เพราะภาระค่าใช้จ่ายตรงนั้น ผู้เช่าดูแลไปแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าภาระเรื่องการดูแลตึก ค่าใช้จ่ายจุกจิกต่างๆ ก็ตกไปอยู่ที่ผู้เช่าเป็นหลัก ทาง Realty Income ก็เหมือนโฟกัสกับการเก็บค่าเช่าได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้น อย่างผู้เช่ารายใหญ่ ๆ ที่เราคุ้นชื่อกันก็มีใช่ไหมคะ อย่างเช่นเอ่อ Walmart หรือ Walgreens
ใช่ครับ มีเยอะเลยครับ Walmart Walgreens FedEx หรือแม้แต่ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็เป็นผู้เช่ารายสำคัญของเขาเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
แล้วก็ธุรกิจเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสหรัฐอเมริกานะครับ เขามีการกระจายการลงทุนไปในหลายประเทศด้วย ทั้งในสหราชอาณาจักร สเปน อิตาลี แล้วก็ประเทศอื่น ๆ ในยุโรปด้วยครับ
อืม ก็เป็นการกระจายความเสี่ยงที่ดีนะคะ ทั้งในแง่ของตัวผู้เช่า อุตสาหกรรม แล้วก็ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ด้วย
ถูกต้องครับ
แต่ถึงจะพูดเรื่องการกระจายความเสี่ยง หรือโมเดลธุรกิจไปแล้วนะคะ จุดที่ทำให้โอดี้โดดเด่นมากๆ ในสายตานักลงทุนส่วนใหญ่ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่อง เอาเหรอเงินปันผลรายเดือนนี่แหละค่ะ จ่ายต่อเนื่องมากว่า ห้าสิบ ปีนี่มันมันเหมือนเครื่องจักรผลิตเงินสดชั้นดีเลยนะคะเนี่ย
จริงครับ อันนี้เป็นจุดแข็งที่สำคัญที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้ การจ่ายปันผลได้ทุกเดือนต่อเนื่องยาวนานขนาดนี้ มันสะท้อนความมั่นคงของกระแสเงินสดจากค่าเช่าได้เป็นอย่างดีเลยครับ
แถมยังได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งใน Dividend Aristocrats ด้วยนะคะ ตรงนี้มันมีความหมายพิเศษยังไงคะ นอกเหนือจากแค่ประวัติการจ่ายปันผลที่ยาวนาน
ครับ การเป็น Dividend Aristocrats เนี่ย มันไม่ใช่แค่สถิติโกโก้นะครับ ที่บอกว่าบริษัทจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นต่อเนื่องมาแล้ว ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป แต่มันยังเป็นเหมือนเครื่องหมายการันตี เอ่อคุณภาพของการบริหารจัดการ ความสามารถในการจัดสรรเงินทุนอย่างมีประสิทธิภาพ คือบริษัทต้องโตโตได้ มีกำไรพอที่จะเพิ่มปันผลให้นักลงทุนได้เรื่อยๆ แม้ว่าจะต้องผ่านช่วงเศรษฐกิจที่ดีบ้างร้ายบ้างสลับกันไป ซึ่งนักลงทุนที่มองหาความมั่นคงจะชอบมากครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
ด้วยเหตุผลพวกนี้นะครับ หุ้น O ก็เลยมักจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนกลุ่มที่เอ่อต้องการกระแสเงินสดสม่ำเสมอ ต้องการรายได้ประจำทุกเดือน หรืออาจจะต้องการเพิ่มความมั่นคงโดยรวมให้กับพอร์ตลงทุนของตัวเองครับ
ค่ะ แล้วถ้ามองในแง่ผลตอบแทนเทียบกับความเสี่ยงล่ะคะ แน่นอนว่าข้อดีเรื่องรายได้มั่นคง ปันผลสม่ำเสมอ การกระจายความเสี่ยงต่างๆ อันนี้เราเห็นภาพชัดเจนแล้ว
ครับ
แต่ความเสี่ยงล่ะคะ มีอะไรที่เราต้องระวังเป็นพิเศษสำหรับ REIT อย่าง O บ้าง
ความเสี่ยงสำคัญอันหนึ่งที่มักจะถูกพูดถึงเสมอก็คือ ความอ่อนไหวต่อเรื่องอัตราดอกเบี้ยครับ โดยเฉพาะช่วงดอกเบี้ยขาขึ้น เพราะว่าธุรกิจ REITs เนี่ยโดยธรรมชาติแล้ว มักจะต้องมีการกู้ยืมเงินเพื่อมาลงทุนซื้อ หรือพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พออัตราดอกเบี้ยมันสูงขึ้น ต้นทุนทางการเงินของบริษัทก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย อันนี้ก็อาจจะไปกระทบความสามารถในการทำกำไร หรือแม้กระทั่งความสามารถในการจ่ายปันผลในอนาคตได้ครับ
อืม ประเด็นนี้สำคัญเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มันก็ทำให้เกิดคำถามตามมาอีกว่า แล้วถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่ดีล่ะ เกิดภาวะถดถอยขึ้นมา มันจะส่งผลกระทบต่อผู้เช่า ซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลักของ REITs มากน้อยแค่ไหน ผู้เช่าอาจจะประสบปัญหาทางการเงิน จ่ายค่าเช่าไม่ได้ หรือขอลดค่าเช่า แบบนี้ก็จะกระทบรายได้ของ REITs โดยตรง นอกจากนี้ก็ยังมีความผันผวนของตลาดอสังหาริมทรัพย์โดยรวมอีก ที่เป็นปัจจัยภายนอกที่เราต้องพิจารณาด้วยครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วก็เหมือนเป็นการเอ่อชั่งน้ำหนักกันนะคะ ระหว่างความน่าสนใจมาก ๆ ของเงินปันผลรายเดือนที่ดูสม่ำเสมอและมั่นคงสุด ๆ กับความเสี่ยงที่มาจากปัจจัยภายนอกที่บริษัทอาจจะควบคุมได้โดยตรง อย่างทิศทางดอกเบี้ย หรือภาพรวมเศรษฐกิจ
สรุปได้ตรงประเด็นเลยครับ Realty Income เขาเสนอความน่าสนใจมาก ๆ ในฐานะที่เป็นแหล่งสร้างกระแสเงินสดรายเดือนที่มีประวัติยาวนาน พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว แต่ในขณะเดียวกันมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่ผูกอยู่กับปัจจัยมหภาคอย่างที่ว่าครับ ซึ่งนักลงทุนก็ต้องประเมินแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ค่ะ ก็เป็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะสำหรับ Realty Income ทีนี้ก็อาจจะมีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อดูนะคะ ว่าสำหรับคนที่มองหาสินทรัพย์ประเภทนี้ เพื่อความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวเนี่ย การพึ่งพิงปันผลรายเดือนที่ดูมั่นคงมาก ๆ จากสัญญาเช่าระยะยาว มันจะเพียงพอที่จะชดเชยความผันผวนจากปัจจัยภายนอกที่เราคาดเดาได้ยาก อย่างอัตราดอกเบี้ยหรือภาวะเศรษฐกิจได้จริงหรือเปล่า อะไรคือจุดสมดุลที่เหมาะสมจริง ๆ ก็น่าเก็บไปขบคิดกันต่อนะคะ